กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำท่านผู้ชม สู่ผู้สู่คน
ห่างคนตะเคียน
มื้อนี้น้าวี พาพี่น้องนะครับเนาะ ตามเคยพี่น้อง มาไหว้พระพี่น้อง วัดสามพรานนครปฐมนั่นเองนะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดก็ตามน้าวีไปเบิ่งนะครับเด้อนะว่า สิเป็นบริเวณวัดนี่เพิ่นมีหยังแน่เนาะครับเนาะ ตามน้าวีไปครับพี่น้องครับ นี่ไม้ตะเคียนเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ ท่อนบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ไม้ตะเคียนนะพี่น้อง ป๊าด สองท่อนพี่น้อง เฮ้ย ซ่อนดิ ไม้ตะเคียนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวน้าวีสิพาขึ้นย่างไปเทิงจอมไฟพี่น้อง ต่อสิย่างไหวบ่ท่อนละ เบิ่งอาการก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้วันธรรมดาแล้วพี่น้องเนาะ ก็สิมีนักท่องเที่ยวอยู่ ก็สิเงียบๆแน่ อันนี้ก็เลือกมาวันธรรมดานี่แหละเนาะ เสาร์อาทิตย์นี่ก็หลายพี่น้องคน โดยเฉพาะ พี่น้องทางเมียนมาเนาะพี่น้องเนาะ สิหลายเป็นพิเศษ นี่นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาย่างขึ้นทางเทิงพี่น้อง ขึ้นไปจอมดอยพุ้นละ แต่ว่าสิย่างฮอดบ่ฮอดก็อีกเรื่องหนึ่งนะพี่น้อง <laughs> แต่ก็สิพยายามย่างขึ้นไปเทิงแหละพี่น้อง ได้มาแล้วนั่นเอง เป็นห่วงแต่อันบัดดี้นี่แหละ มันเจ็บขาเนาะ <laughs> เป็นย่างฮอดบ่ <laughs> เอาลุ้นนำกันพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็ร่มรื่นพี่น้องนะ พี่น้องมีน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามานี่ก็สวยเติบแล้วพี่น้อง 10 โมง 11 โมงแล้ว ก็ยังเย็นอยู่พี่น้อง ก็บ่ถึงกับว่าฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสิฮ้อนก็ช่วงนี้ละ ช่วงสิขึ้นไปนี่ละพี่น้อง ฮ้อนแท้แน่นอนพี่น้อง โอ้ ผู้เฒ่าเพิ่นสิขึ้นไหวบ่นั่น ฝรั่งซะแหม อ๋อ เพิ่นลองเบิ่งซื่อแล้วว่าทันได้ขึ้น สิทางหางได้นี่น้อย พุ้น ทางเขาอยู่ทางพุ้น นี่คือตีนนะนี่คือเล็บมังกรพี่น้อง พูดแล้วเด้อ
Example, if you 10 years old, you count
เล็บมังกร เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปหัวมังกรพี่น้องอยู่ข้างเทิงเป็น
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. That's good luck. If you have the 40 years, you count, and if there is stop, that is mean like meaning. We start the 10.
พี่น้อง ถอด ล็อกเท้าพี่น้อง แล้วก็จะขึ้นไปพี่น้องไปเห็นไหม เข้ามาแล้วอึ๊บ จ้า จ้าจ้า ต้องเดินวนก่อนพี่น้องค่อยขึ้นมามังกรเนาะท่าน แม่ซี่เพิ่นบอกเนาะ เดี๋ยวลงมาจังมาไหว้ ตืดตืดตืด บาดนี้ตามน้าวีมาบาดนี้สิพาขึ้นได้บาดนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พี่น้องสังเกต เป็นหยังคือมีอัน ภาษาพม่าเขียนคือมีภาษาไทย <laughs> นั่นก็คือ พม่าอ้าวพม่าเนี่ยเห็นว่าเพิ่นเป็นนั่นก็ คันได้เข้าวัดใดนี่เจริญเลยเด้อพม่านี่พี่น้องเนาะ นี่ความคิดของนาวีเนาะ ว่าพม่าเขาเจ้าสิเคร่งครัด เรื่อง พุทธศาสนานี่เนาะพี่เนาะ มันจากการไหว้หัวบอกหัวบอนเพิ่น เขาเจ้า สิบ่ให้เทียนดับบ่ให้ดอกไม้เหี่ยวเลยเด้ จังที่นาวีเคยร่วมงานกับ คนพม่ามาเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือทางลอด สิขึ้นไป หายอดเนาะพี่น้องเนาะ หาพุ่นละหัวมังกร ก็ที่นาวีทายช่วงล่างๆนั่นแหละเป็นเล็บมังกรเนาะพี่น้องเนาะช่วงล่าง วันนี้ช่วงนี้ขึ้นมานี่ ท้องมังกรพี่น้องหรือยังในนาวีก็บ่ทราบเนาะ นะคือว่าเป็นท้องพี่น้องนี่ ไก่พี่น้องไก่ ช่วงนี้ก็เริ่มเมียแล้วเด้พี่น้อง ตั้งเสียงเด้ หอบแล้ว แต่ว่าตลอดระยะทางนี่เขาเจ้าก็มีพัดลมเนาะ เมื่อหลายปีก่อนน่ะวีมาเนาะ เพิ่นสิมีพัดลม ตั้งเนาะพัดลมใหญ่ตั้งอยู่เป็นระยะ แต่ว่ามาปีนี้สิมีพัดลมแขวนเนาะ นี่พัดลมแขวนเพดาน ก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้อง บ่เกะกะทางย่างนะ ขาขึ้นสิเมื่อยพี่น้อง แต่ ขาลงสิบ่ปานใดดอกคิดว่า ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าน้าวีสิย่างฮอดยอยฮอดจอมดอยบ่ ไปพี่น้องไป เนี่ยเหรอที่นี่ โอ้ยตาย มาบ่ทันได้ไกลจักเม็ด โอ้ พูดอะ ถ้าได้เครื่องเดียว หัว เขามาหนึ่ง ไปฮอดหัวฮอดจอม มื้อเลขออกใช่ไหม ค่าโชคค่ามาน มื้อนี้ซวยแต่ออกมาบ้านพี่น้อง ถูกจับ อยู่ถนนเพชรเกษม เฮ้ย คนดำพี่น้องเอ้ย คนดำว่าซั่นเพิ่นว่า เอาดำก็ดำแต่ซั่นดอก ยอมรับสารภาพเลยเนาะ คันสิเฮ็ดให้เซาดำก็เฮ็ดได้อยู่ดอกพี่น้อง แต่มันบ่แฮง <laughs> ก็เลยปล่อยมันไว้จั่งซั้น ก็บ่ใครใส่ได้สดใส่รถปานใดนะ เฮ้อว่าซั่น สิได้มาพักได้แนวนี้คันว่าเสียงสิ โอ้ย ไปล่าคานแล้วเด้นี่ โอ้ยตายตายตาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย หัวก็หันสั้นที่เก้าพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ยถึงสวรรค์เพิ่นวะ เพิ่นวะ ถึงสวรรค์ชั้นที่เก้า ให้ถูกอมตะทุกคนซั่น เอาอมตะติซั่นเอาอมตะไป โอ้ แค่อยู่ว่าอายคนเมียก็ได้ แต่มาส่วงคนหลายๆนี่โอ้ยอายเขา ถึงสวรรค์ชั้นที่ 10แล้ว ให้รักนิรันดร์นะ เอานิรันดร์กับนิรันดร์ไป อีก พูดนะ เสียงนกกลมาเสียงอีกาเว้าไว้มันนกกลมาล่ะ ชั้น 11 11ยังรักนิรันดร์อยู่ เอาไปเถาสินิรันดร์เนาะ โอ้ย 12ก็นิรันดร์อยู่ โอ้มาหลายชั้นแต่สวรรค์ สิฮอดสวรรค์บ่ล่ะ เขาไม่เมื่อยเลย โอ้แต่ โอ้ยลาดหิน โอ้ยโอ้ยเสียงสว่างปลายอุโมงค์แล้วบัดนี้ ชั้นที่ 13ให้รักนิรันดร์ดิ ไปไป บ่พี่ตีได้พี่น้องเมียดิ โอ้ย ขอโทษด้วยไอ เลี้ยวๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องตัดเลย ชั้น 14โอ้14นี่เราที่ร้านอยู่ พี่น้อง เดี๋ยว ขออนุญาต นั่งก่อน
C'est pas la course, chérie. Ouais, je sais. On dit de redescendre et de remonter.
โอ้ ฝรั่งกับลูกแล้วก็เก่งแต่พี่น้อง พี่น้องตามน้าวีมา โอ้ยยังดอก เหรียญหยอดที่ละ หยอดยังอะไรที่ละ หยอด นี่พี่น้อง ถ้าผู้เฒ่าผู้แก่บ่ไหวเนาะก็มีลิฟต์เด้อพี่น้อง มันมีลิฟต์ให้ลงครับพี่น้องครับ ถ้าย่างบ่ไหวนะกรณีย่างบ่ไหว ก็มีลิฟต์ให้ลง เอาหยอดเด้อพี่น้องวันนี้ ขอหยอดเด้อพี่น้อง เอาหยอดให้น้ำเนี่ย หยอดเหรียญละ1 บาท1 บาทพี่น้อง เป็นครบ นะครับพี่เนาะ ก็ได้เก้าติ เอาหยอด ได้ หยอด ก่อนเขาจะขึ้นไปหาหัวมังกร พี่น้อง ตอนเขาลอดท้องเพิ่นมาว่าหั่น เพิ่นติเกี่ยวอ้อมตึกขึ้นมานะพี่น้องเนาะ โตเพิ่นสิเอี่ยวขึ้นมาเขาก็ย่างลอดท้องมาแล้วหั่น ซึ่งภาษาฝรั่งซึ่งภาษาไทยพี่น้อง ว่านักท่องเที่ยวฝรั่งก็เจ้าก็มาหลายนะ ธรรมดายังมีมาเรื่อยๆอยู่เห็นบ่โอ้เด็กน้อยเขาเจ้าก็ย่างเก่งเนาะ ย่างเก่งกว่าคนไทยพี่น้อง
เสียดใส่ละ
จักแล้วเสียดก็ไปหยอดเบิดละ อ่ะ ขึ้นทั้งเทิงมาเนี่ย โอ้ บักสีดาก็เริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย ไปขึ้นไป ตึ๊บนี่ก็อีกขึ้นอีกที่หนึ่งพี่น้องแต่อันนี้ก็สิบ่ไกลดอก ก็จึงน้าวีเว้าล่ะพี่น้อง มีลิฟต์ให้ขึ้นนะพี่น้องมีลิฟต์ให้ขึ้นให้ลงเนาะ ผู้ใดย่างบ่ไหวหรือว่า ผู้เฒ่าผู้โถ จะขึ้นมาถึงหัวมังกรนี่ก็ สามารถขึ้นลิฟต์ได้นะพี่น้อง นี่ก็อีกชั้นหนึ่งพี่น้องขึ้นอีกชั้นหนึ่งเนี่ยจะอีกฮอดหัวมังกรพี่น้องเดี๋ยวเขายังไปเบิ่งวิวข้างเทิงพี่น้อง เดี๋ยวก่อนขึ้นไปยังเทิงดาดฟ้าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างล่างนะพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้องค์พระนี่ เดี๋ยวลงไปเขายังไปไหว้พี่น้องมาปีนั้นนะพี่บ่ได้ไปไหว้องค์พระองค์นี้เลย นี่นะครับคือบริเวณวัดสามพรานนะพี่น้องเนาะ วัดสามพรานนครปฐม นี่ ข้างล่างก็จะมีหม่องเดินจงกรมพี่น้องนะสวนดอกไม้แม่นเมื่อละสวนป่าไม้ เส้นทางเดินจงกรมนะพี่น้องเนาะ อันนั้นมันคือปุ๊บนั่นคือหลังเตาพี่น้องนั่น โอ้โหนะพระหมูก็มีเรือพี่น้องพุ่น เรือกำปั่นอย่างดีพี่น้อง เออนะ แล้วลงไปเบิ่งตารางพี่น้องยังเข้าจังไปย่างเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นู่นทางเขาก็จะมีพญานาคคู่หนึ่งพี่น้อง เห็นไหมมีทางเขาพี่น้อง ไปพี่น้องขึ้นดาดฟ้าวันนี้พี่น้อง เป็นไรข้างเทิง ครับอันนี้จะมีทางขึ้นพี่น้องนี่ ทางขึ้นไปดาดฟ้าทางขุนทางลงพี่น้อง ทางขึ้นพี่น้องทางที่ ขึ้นไป
อยากแนะนำแม่ชีนะแล้วมันไม่เหมาะสม เอาเรียนมาศึกษามาทำมา มันไม่เหมาะสมกับใจ
มาหอดแล้วพี่น้อง มาหอดเด้อเด้อ มาหอดหัวพญานาคแล้ว ครับผม บัดนี้ตอนลงเด้อบัดนี้ อาหารขึ้นมาแล้ว บัดนี้ลงพี่น้องบัดนี้ ตอนลงก็จริงบ่เมื่อยปานใดพี่น้อง แต่ว่าตอนขึ้นนั่นติโอ้ย โดนๆเทื่อนึงเนาะ ได้เหี่ยเลยพี่น้องเอ้ย แต่ตอนลงก็สิสบายหน่อยหนึ่งพี่น้อง ไปเฮาไปพ้อกันข้างล่างพี่น้องบัดนี้ อันนี้ช่วงนี้เป็นท้องนะพี่น้อง ท้องพญานาค นี่แหละเฮาเดินลอดท้องเพิ่นขึ้นไป หัวเพิ่นก็ที่เฮาไปเห็นพุ้นล่ะ ทางเทิงว่าหั่นล่ะ สูงเด้พี่น้อง มันบ่สูงเด้พี่น้อง สูงสูง <coughs> ไปพ้อกันข้างล่างครับ ครับผม ลงมาข้างล่างแล้วพี่น้อง ก็สิประมาณนี้นะครับ เพราะบรรยากาศข้างล่างพี่น้อง นี่ไปไสบัดนี้ ไปเบิ่งพระองค์พุ้น อันนี้เต่ามันบ่เขานี่ บ่แม่น เบิ่งบรรยากาศข้างล่างพี่น้อง ต้นหยังนี่มีแต่ภาษาพม่า ภาษาไทยบ่มีเลย โอ้ ฝรั่งนี่ไปเบิ่งซุหม่องซุบ่อนนี่ก็ฝรั่งอยู่เนาะ อันนี้ฮอยคนแท้ๆเด้พี่น้องนี่ นี่ ตอนนั้นเพิ่นมีการเดินจงกรมเนาะ คนเป็นร้อยๆพี่น้อง นี่ มันสิวนไปพุ้นในสวนป่าไผ่พุ้น <coughs> นี่คือ ทางเดินจงกรมเนาะพี่น้องเนาะของวัดเลย ประทับตาไว้ ซื้อสลักซื้อไว้พร้อม ซื้อไผซื้อไผ นี่ บานนี้เขาจะไปองค์พระพี่น้องบานนี้คือเราเหลียวเห็นอยู่ล่ะ นายวิคือว่าจะลงมานี่ คิดว่ายังไง
ขายของอยู่ในตลาดแตกแซ่บๆอยู่ศรีบุญเรื่องข่อยมาอยู่นี่30
เต้ ผมก็อยู่
ปีแล้ว
ผมอยู่บ้านดอนปอ
โอ้ย
หนองบัวใต้
ข่อยอีพ่อเพิ่นนั่นผู้สั่งมังก่อนเพิ่นให้ข่อยเอาคนละขนมมานั่นก็
เออ เอา เมียซี่เพิ่นก็อยู่ศรีบุญเรื่องคือกันพอนะ
เออแม่ซี่มาศรีบุญเรื่อง พี่น้องข่อยขายของขายผักขายหญ้าอยู่ในตลาดเต็มแตกแซ่บๆอยู่ขายเนื้อบ่น่ะ
โอ้ติ โอ้ครับ ครับครับ
เจ๊อ้วงเจ้าจากเจ๊อ้วงบ่
บ่อะไรหูจักบ่ได้ครับ ครับขออนุญาตนะครับเด้อ
เดี๋ยวขึ้นไปคุยกันกับแม่เด้อที่หน้าตะเคียนเด้อ
ครับครับครับ
แม่ย่างแจกขนมเพิ่น
ครับผม
ไปทางนี้ล่ะลูก
นี่ไหมป้ายขึ้นไหมเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นเขียนป้ายไว้อยู่นี่
โอ้พ่อแม่ซี่พี่น้องถามไปถามมาอยู่ศรีบุญเรื่อง <laughs> น้ำกันพี่น้องเลย โอ้ไก่เป็นไรกันมาพอกันเนาะ สันซีว่าสันเพิ่นมาพี่น้ององค์พระเนาะ วนขึ้นไปพี่น้องสันซีไปแวบโอ้หอดแล้วพี่น้อง มาแล้ว หลวงพ่อพุทโธภาวนา ครับเบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วย่างอ้อม ทางนี้ก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องก็ลงมาจากพูนเลยพี่น้อง ลงมาจาก หัวมังกรมันเห็นหนวดอยู่ ลงมาเลยครับ ลงมานี่ก็ลงหลอดมานี่พี่น้อง ปึ๊บลงมานี่ ปึ๊บ โอ้บรรยากาศดีเลยพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บ โอ้บักขาม โอ้ลักบักขามวัดนี่บาปบ่น้อยเนาะ ดกขนาดเลยพี่น้องบักขามวัด ไปอ้อมจากรอบนึงพี่น้อง ถ้าพี่น้องอ้อมมึงซื้อดอก นี่ต้นมะขามเทศพี่น้อง หญ้า ดอกไม้ ดอกหอนไก่ นี่ก็ ดอกเทพทาน วิบวิบวิบ นี่บรรยากาศโดยรอบองค์พระเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากลงมาแต่ข้างบนเนาะครับ พี่น้องวัดสามพรานเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเอาอยู่ไสคือว่าบอก ที่วัดสามพรานนะพี่น้อง นครปฐมนะครับ อำเภอบ่ต้องบอกเลยพี่น้องเนาะ <laughs> กันตรงตรงตัวอยู่แล้วพี่น้องวัดสามพราน ก็คืออยู่อำเภอสามพรานเนาะครับเนาะ ปึ๊บนี่ข้างล่างก็สิเป็น เส้นทางเดินจงกรมพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ฝรั่งนี่อยู่สุหม่องพี่น้องเอ้ย ฝรั่งนี่ก็ได้ ตื้อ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  นี่ละกะเสี่ยวซ้ำนี่แล้วพี่น้องเนาะน้าวีกับพาพี่น้องมาเบิ่งนี่พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับเขตกรุงเทพ อยู่ทั้งหนองขอกหนองแขมบางแคบางบอนนะพี่น้องเนาะ ก็แวะมาได้พี่น้องวัด สามพรานนครปฐมนะพี่น้องครับ กะน้าวีก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้ พ้อกับน้าวีใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีสุขร่ำร่ำรวยๆเมื่อสุผู้สุคน โชคดีและสวัสดีครับ